สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เงินไม่มาหาไม่คล่อง ติดขัดไปหมด ชักหน้าไม่ถึงหลัง 5 อย่างนี้มีไว้ติดบ้านพกไว้ติดตัว รีบหามาพก เงินทองคล่องตัว โชคลาภวิ่งเข้าหา คุ้มครองปลอดภัย ท่านผู้ฟังครับ เกิดเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ การเข้าวัดเข้าวาทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชน พึงปฏิบัติอยู่ในทุกช่วงเวลา ก็เพื่อเพิ่มเติมเสริมบุญให้แก่ตนเอง ครับ เป็นธรรมดาที่ในบางช่วงขณะของชีวิต ทุกคนล้วนต้องเผชิญช่วงเวลาที่ทุกข์ยาก ลำบากกายใจ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ความทุกข์ก็ต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต บางคนเจอความทุกข์แค่ช่วงเวลาไม่นานก็ผ่านพ้นไป แต่บางคนชีวิตต้องเจอแต่เรื่องเลวร้าย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอจะดีก็กลับมีเหตุการณ์เลวร้าย ให้ต้องเผชิญอยู่เรื่อยไป ชีวิตย่ำอยู่กับที่ ไม่ยอมก้าวไปข้างหน้า มีเงินเข้ามาก็เก็บไม่อยู่ มีงานที่ดีก็ดีได้พักเดียว แล้วก็มีปัญหา ครับการที่เราเงินไม่พอใช้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเพียงอย่างเดียว บางครั้งเราวางแผนและเตรียมการทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงินมาเป็นอย่างดี แต่ก็มีเหตุที่ไม่คาดคิด ที่ทำให้เราต้องมีภาระใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น หาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเก็บออมไว้ได้ ไม่เคยมีโชคลาภเลย ครับ เรื่องการเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ควรลบหลู่ เพราะหลายคนที่ประสบปัญหานี้ ยืนยันว่าการพกเครื่องรางของดี เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภได้ผลจริง ครูบาอาจารย์ท่านจะได้แนะนำว่าใครที่อยากให้เงินพอใช้ รายได้เหลือจากค่าใช้จ่าย เงินทองไหลมาเทมา พกไว้ติดตัวเป็นประจำ ไม่มีวันจน กับ5เครื่องรางเสริมดวง ที่รับรองว่าถ้าพกติดตัวแล้ว มีแต่เฮง มีแต่รวย ว่ากันว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านก็ลองพกเครื่องรางของขลังเหล่านี้ไว้ รับรองไม่เสียหาย เพราะเครื่องรางแต่ละชิ้น จะสามารถช่วยเสริมดวงในแต่ละด้านที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก และยังจะส่งเสริมให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าตัวด้วย กับ5สิ่งของดีมีมงคล ที่วันนี้ช่องคิดดีทำดี Channel ได้นำมาฝากกัน มีดังนี้ครับ 1. ด้ายแดง ครับ และหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับด้ายแดง ที่มีความหมายเกี่ยวกับความรักมากกว่า แต่ความจริงแล้ว ด้ายแดงยังช่วยหนุนทางด้านการเงินด้วย เพราะด้ายแดงมีลักษณะเป็นเส้นตรง ก็จะทำให้การเงินไม่ติดขัด อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมเรา ในเรื่องของความรักให้เจอเนื้อคู่เร็วๆ และสมหวังกับความรักอีกด้วย ซึ่งวิธีการพกก็สามารถใส่เป็นกำไลข้อมือ ผูกเป็นแหวน หรือพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้เฉยๆก็ได้ ตามสะดวกครับ 2. กำไลข้อมือ นี่พูดถึงเรื่องของกำไลข้อมือเสริมดวง ที่หลายๆคนมีอยู่แล้ว เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องประดับด้วยแล้ว จะเป็นเครื่องรางช่วยเสริมดวงได้อีกด้วย ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา คือกำไลเงิน ช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงิน กำไลทอง ช่วยในเรื่องของความเฮง ที่เรียกทรัพย์รัวๆ ฉะนั้นใครสะดวกแบบไหนก็หามาบูชาหรือซื้อมาใส่ได้เลยครับ หรือบางคนอาจจะไม่ชอบใส่กำไล เราก็สามารถพกติดกระเป๋าไว้เฉยๆก็ได้ครับ 3. รูปพ่อแม่ นี่ก็สำคัญมากครับ เชื่อว่าแทบทุกคนก็คงจะพกรูปพ่อแม่ติดกระเป๋ากันอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ เพราะพกไว้ก็อุ่นใจ เหมือนพ่อแม่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่หลายๆคนคงอาจจะยังไม่รู้ครับ ว่านอกจากอุ่นใจแล้ว ยังช่วยส่งเสริมดวงเราด้วย ให้มีความเฮง เฮง แล้วก็เฮงตลอดทั้งปีอีกด้วยครับ เพราะพ่อแม่ก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน ซึ่งวิธีการพกก็อาจจะพกเป็นรูปภาพ หรืออาจจะทำเป็นจี้สร้อยคอก็ได้ เพียงแค่พกไว้รับรอง ทั้งอุ่นใจทั้งรวยครับ 4. ห้อยก้อนทอง เป็นเครื่องรางที่ใช้ตกแต่งบ้าน กระเป๋า โทรศัพท์ หรือพกไว้ติดตัว เพื่อความเป็นสิริมงคลของเจ้าของก็ได้ครับ ซึ่งผู้ห้อยก้อนทอง ช่วยเสริมเรื่องการเงิน ให้มีเงินใช้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา ที่สำคัญครับ คนจีนยังมีความเชื่ออีกว่า ผู้ห้อยก้อนทอง จะช่วยเจ้าของปลอดภัยจากอันตราย จึงเรียกได้ว่า พกอันเดียวทั้งเฮงทั้งปลอดภัยครับ และสิ่งสุดท้าย ธนบัตรสีแดง ครับ การที่พกธนบัตรสีแดงไว้ในกระเป๋าสตางค์มีความเชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋าได้ไม่ขาดสาย เพราะสีแดงคือสีมงคล สีแห่งความโชคดี และธนบัตรก็เป็นเงิน ซึ่งพอสองอย่างมารวมกัน ก็เป็นการส่งเสริมกัน ให้โชคดีทางด้านการเงินเข้าไปอีก ที่สำคัญคือธนบัตรจะใช้ของประเทศอะไรก็ได้ แบบไหนก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นธนบัตรจริงและสีแดงเท่านั้น รับรองเลยว่าใครมีติดกระเป๋า จะนำมาซึ่งความเฮง ความรวยอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ ตลอด 6 เดือนหรือครึ่งปีที่ผ่านมาสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นดวงซวยทำอะไรก็ติดขัดไปซะหมด ก่อนอื่นต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ว่าได้เผลอทำ3สิ่งนี้ไปหรือเปล่า ซึ่งเชื่อว่า3สิ่งนี้แหละ คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เราติดขัดซวยซ้ำซาก มาฟังวิธีแก้ไขกัน และขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ อย่างแรก เคยด่าทอบุพการี ครับ การด่าทอ ว่าร้าย บุพการี หรือผู้มีพระคุณ ในข้อนี้นะครับ หากใครที่เคยพลาดพลั้งไป ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ในการว่ากล่าว หรือทำไม่ดีกับบุพการี หรือผู้มีพระคุณใดๆ เมื่อไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ สิ่งที่ควรทำก็คือการขอขมา และขอให้บุคคลเหล่านั้นอโหสิกรรมให้กับเราด้วย โดยกล่าวขอขมาท่านว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของเรา ได้ประมาทพลาดพลั้งทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วในกรรมนั้น ขอให้พ่อและแม่อโหสิกรรมให้กับลูกในทุกๆเรื่องด้วยเถิด อย่างที่สอง เคยสาปแช่งคนอื่นให้ถึงแก่ชีวิต ครับ หากเคยเผลอไปสาปแช่งใครให้ถึงแก่ชีวิต ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ต้องแก้ไขด่วน โดยให้จุดธูป16ดอกกลางแจ้ง แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของเรา วันนี้ข้าพเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเป็นพยาน ข้าพเจ้าขอถอนคำพูดที่ไม่ดีทั้งหมด คำสาปแช่งทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถอนคำพูด และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับทุกคน และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยเถิด และอย่างที่3เคยลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปปั้น รูปเคารพของศาสนาใดก็ตาม หากท่านเคยไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ก็ให้ไปขอขมาณสถานที่นั้นๆ แต่หากว่าจำไม่ได้ แต่รู้ตัวว่าเคยพลั้งปากไปลบหลู่ นี่ก็ให้จุดธูป16 ดอกเช่นกัน แล้วอธิษฐานจิตว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่ข้าพเจ้าเคยลบหลู่ ดูหมิ่น ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ข้าพเจ้าขอขมา ขอให้ท่านให้อภัยข้าพเจ้า และขอให้ท่านช่วยแก้ไขอุปสรรค ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อใดที่ได้ทำบุญ ข้าพเจ้าจะขออธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้แล้ว ครูบาอาจารย์ท่านยังได้แนะนำ ว่า3สิ่งอัปมงคลที่ไม่ควรคิดไม่ควรทำ ถ้าอยากมีเงินใช้ และมีความสุขก็ไม่ควรแสดงออกมา ซึ่งความหม่นหมอง ทุกข์ระทม เศร้าโศก เสียน้ำตา หากทำ จิตจะดึงดูดความทุกข์ระทมเข้ามาเป็นสิ่งที่ตั้งมั่น จึงพบกับความหม่นหมอง ทุกข์ระทมตลอดทั้งปี โดยเฉพาะ3คำนี้ เหนื่อย สูญเสีย หรือไม่มีเงิน จะทำให้ทั้งปี ท่านจะเหนื่อยกับหลายๆสิ่ง สูญเสียหลายๆอย่าง ดังนั้น จึงควรสั่งจิตให้คิดแต่สิ่งดีๆ คิดถึงความสุข ความสมหวัง ความร่ำรวย ที่ต้องเกิดขึ้นกับตัวเรา ด้วยหัวใจที่สดใส ซึ่งถึงแม้ไม่สดใส ก็ต้องซ่อนความรู้สึกแย่ๆนั้นเอาไว้ อย่าให้มันแสดงออกมา และพยายามผลักมันออกไปให้เร็วที่สุด เพราะยิ่งมันอยู่นาน จิตของเรา ก็จะยิ่งถูกความทุกข์ระทม ครอบงำมากขึ้นเท่านั้น และพยายามอย่าคิด อย่าทำ สองอย่างต่อไปนี้ครับ อย่างที่หนึ่ง จะพูดจาไม่เป็นมงคล ครับ หากจะกล่าวถึงสุภาษิตของไทย ก็คงจะไม่พ้น พูดดีเป็นศรีแก่ปาก เพราะการพูดที่ออกมาจากปาก สามารถสร้างได้ทั้งการสร้างสรรค์และการทำลาย ไม่ว่าจะเป็นคำนาม รูปประโยค ประธาน กรรม กิริยา เช่นเจ็บ ตาย เจ๊ง ล้มละลาย พินาศ สูญเสีย อันคำพูดลบๆเหล่านี้ มีแต่จะนำความเสื่อมมาให้ ที่สำคัญเป็นสิ่งขัดขวางความเจริญ และความร่ำรวย ซึ่งถ้าหากพูดดี ก็จะมีแต่สิ่งดีๆตามมาตลอดอยู่แล้ว เช่นพูดว่า ต้องร่ำรวย เฮงเฮง มีเงินมีทอง มั่งคั่งมั่งมี เรื่องง่ายๆแค่นี้แหละ ลองทำดูนะครับ และอย่างที่สอง อย่าคิดเรื่องทุกข์ แน่นอนครับ มีจำนวนคนน้อยเหลือเกิน ที่จะไม่มีปัญหาต่างๆในชีวิต ที่สำคัญคือการที่จะหยุดไม่คิดถึงปัญหาเหล่านี้ มันคงเป็นไปได้ยากครับ แต่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา ว่าเราต้องระวังไม่ควรนึกถึงปัญหา หรืออุปสรรคค้างคาที่ผ่านมา โดยเฉพาะการคิดว่าไม่มีเงิน ซึ่งทั้งปีก็จะไม่มีเงินจริงๆ หางานยาก หาเงินลำบาก ธุรกิจไม่ก้าวหน้า ติดติดขัดขัด ติดลบจนต้องเจ๊ง และคงต้องปิดกิจการไป ครับ แม้เคล็ดเช่นนี้ เกิดจากมายาคติที่ต้องการให้ลูกๆ หรือคนในบ้าน คิดแต่สิ่งดีๆ มีความหวังตั้งใจ และใฝ่ฝันถึงอนาคตที่สดใส ซึ่งอยากจะรวย ก็ควรคิดแต่เรื่องรวย คิดแต่เรื่องการได้โชคได้ลาภ และพลังของจิตก็จะตั้งมั่นที่ความรวย ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะร่วมทุกข์ได้เพราะความเพียร ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ